น่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมามี2 เรื่องใหญ่คือเรื่องฝนตกน้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคเหนือและ
อืม
ครับ
ในหลายจังหวัดของหลายภาคและเรื่องที่2คือเงินสด 10,000 บาทจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 สำหรับกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้พิการในวันแรกคือ
เข้าหรือยัง
25 กันยายนนี้เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนับตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาซึ่งระบบนั้นอาจจะกระตุกบ้างเป็นบางครั้งจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งก็บอกว่าเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของระบบแต่ว่าไม่มีอะไรล่มแน่นอนถ้าล่มนี่รีบบอกเลยนะคะวันนี้นะคะไปดูช่องทางเช็คสิทธิ์วิธีการตรวจสอบก่อนรับเงิน
วันนี้
10,000 บาทเงิน 10,000 บาทนั้นจะแจกตั้งแต่วันที่ 25-30 หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคน เครื่องมันหยุด
ราชการจริงๆราชการจริงๆราชการของแท้
รอก่อนสิ <laughs> รอก่อนวันจันทร์มาว่ากันใหม่แต่วันนี้9 โมงเช้านี้กดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
ไปเรียบร้อยแล้ว9 โมงเช้ากดปุ่มเรียบร้อยแล้วคนสวยกดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไปดูวิธีการตรวจสอบเขาให้กลุ่มเปราะบางกับผู้พิการนะคะ
ครับ ครับ
รับเงินสด 10,000 บาทจำไว้ย้ำนะคะรับเงินสด 10,000 บาทผ่านเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนซึ่งสำหรับเป็นกลุ่มผู้เปราะบางและผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
และเอาบัตรประชาชนไปผูกพร้อมเพย์เงินมันก็จะโอนจากกรมบัญชีกลางเข้าพร้อมเพย์ปุ้ง และท่านจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้
ครับ
ไม่มีขีดขั้น จะซื้ออะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จะเก็บไว้ก็ได้เงินนี้เป็นของท่านเงินนี้มาจากเงินกู้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนั้นจะรับผิดชอบ
อืม
122,000 ล้านบาทนี้เองให้กับกลุ่มผู้เปราะบางและผู้พิการนอกเหนือจากนั้นมีมือมีเท้านั้นหากินกันเองนะ
จ้ะ
หากินกันเองกรมบัญชีกลางนั้นได้เริ่มโอนเงิน 10,000 บาทให้แก่กลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ไม่มีดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วนะชื่อโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการตามโครงการเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาของวันที่ 24 รอยต่อ 25 นะคะไปจนถึง 30 กันยายนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงิน 10,000 บาททั้งสิ้น 14.55 ล้านคน 14.55 ล้านคนวงเงินคือ 145,552 ล้านบาทจำแนกออกเป็นกลุ่มผู้พิการได้รับจำนวน 2.15 ล้านรายกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 12.4 ล้านรายกำหนดปฏิทินการโอนเงินดังนี้นะคะวันนี้ 25 กันยายนคิกออฟไปแล้วเมื่อตอน 9 โมงตรงโดยนายกคนสวยอุ๊งอิ๊งคนพิการและผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็น0วันนี้มี 3,170,000 คน เขาโอนได้ไม่ได้มากนักพร้อมเพย์
วันละ 4 ล้าน
วันนี้นะวันพรุ่งนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข 1 2 3 จำนวน 4,510,000 คน วันที่ 27 กันยายน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข 4 5 6 7 จำนวน 4,510,000 ล้านคน แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ไปโผล่ที่วันจันทร์ค่ะ 30 กันยายน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข 89 จำนวน 2,250,000 คน ก่อนที่จะรับเงิน 10,000 บาทดังกล่าวนั้น กลุ่มเป้าหมายรายใดที่ไม่มั่นใจในสิทธิ์ของตน สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ 5 ช่องทาง มีเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และเบอร์โทรศัพท์ดังต่อไปนี้นะคะ เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 เว็บไซต์ Gov Welfare เว็บไซต์ Gov Welfare แล้วก็ slash check เฉพาะคนพิการ แอปพลิเคชันชื่อว่ารัฐจ่าย โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง แต่ที่เราไปลงก่อนหน้านั้นเรียกว่าทางรัฐ อันนี้รัฐจ่ายและลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านระบบการตอบรับอัตโนมัติ 02 109 2345 กด 1 กด 5 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 24 ชั่วโมง และวิธีการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินนะคะ ก็เข้าสู่เว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อเข้าสู่หน้าตรวจสอบสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการแล้ว ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วคลิกคำว่าตรวจสอบ จะปรากฏผลการตรวจสอบ หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นข้อความวันโอนเงิน เช่นโอน 25 โอน 26 โอน 27 โอน 30 เป็นต้น แต่ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์มันจะขึ้นข้อความว่าไม่พบข้อมูล กรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายครั้งแรกไม่สำเร็จ จะมีการจ่ายเงินซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวอีก 3 ครั้ง รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 1 22 ตุลาคม จ่ายครั้งที่ 1 นะจ่ายซ้ำครั้งที่ 1 22 ตุลาคม แล้วก็ให้ถึง 10 ตุลาคม นะคะ10 ตุลา 22 ตุลาสำหรับผู้ มีบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายใน 10 ตุลาแล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวภายใน 18 ตุลา นะคะคือจ่ายเงิน22 เพราะฉะนั้นใครที่ ไม่พบข้อมูล ให้รีบไปทำเลยนะคะจ่ายซ้ำครั้งที่ 1 จ่ายซ้ำครั้งที่ 2 22 พย.ค่ะจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 22 ธันวาคมค่ะหมดพ้นกำหนดโอนซ้ำครั้งที่ 3 จะยุติจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินใต้โครงการนี้ค่ะ
อืม